ค่ะสวัสดีค่ะ ช่วง IRIN Learning นะคะ วันนี้พาทุกท่านมาที่ร้านต้าหู่มาล่านะคะ แล้วก็ที่บริเวณหลังร้านเนี่ย เราก็มาพบกับแปลงผักนะคะ ค่ะดิฉันสิรินชีพชัยอิสระเจ้าของแบรนด์ไอริน แล้วที่อยู่ข้างดิฉันนะคะ อาจารย์โตค่ะ
เทพรัตนพันธ์ครับ
ถามจาก
จากสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน
สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน วันนี้เราทำโครงการปลูกคนสร้างชุมชนสีเขียวเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน วันนี้จะอยากให้คนรุ่นใหม่ แล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยได้ผักปลอดภัยนะคะ อันนี้เป็นเกษตรอินทรีย์เป็นผักยกแคร่อาจารย์ครับผักยกแคร่นี่ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางเกษตรไหมคะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการเกษตรที่เราไม่ต้องลงดินก็มีการดูแลจัดการได้โดยที่มันสามารถจะควบคุมได้ระดับหนึ่งก็คือทั้งเรื่องของตัวดินตัวของอ่าเขาเรียกอะไรเนี่ย
อ่าเป็นอ่าเป็นการ
พวก พวก หลังคานะเออก็เป็นพวกโรงเรือนพวกโรงเรือน
ค่ะ ซึ่ง ช่วงนี้จะเห็นว่าฝนตกหนักก็ผักก็ปลอดภัยไม่เป็นไรเลยค่ะ
ใช่สามารถ
อันนี้เขาเขาบอกว่าเป็นการป้องกันความเสียหายจาก
ใช่ ป้องกันใช่
น้ำฝนนะคะ เพราะฉะนั้นที่พูดถึงว่าผักยกแคร่เป็นนวัตกรรมทางการเกษตรก็คือเนื่องจากว่าพื้นที่ปลูกที่ควนเนียงนะคะเขาโดนน้ำท่วมแล้วเขาก็จะยกแคร่ก็
ใช่
เรื่องเรื่องน้ำท่วมก็ไม่เป็นปัญหาแล้วก็สามารถที่จะปลูกผักได้
เรื่องลูกเรื่องอะไรเพราะดินตรงนี้ก็มีการจัดการดินมาก่อนเออมีการเตรียมดินมาก่อน
จากการดินมาก่อนนะคะ ค่ะวันนี้ก็อยากให้ทุกท่านได้เห็นว่าการพัฒนาธุรกิจจาก บี ซี จี สู่ Wellness Bio Circular และ Green Economy เนี่ยตัวแรกเราอยากให้ทุกคนรู้จักตัว B ตัวแรกเนาะ Bio คือสิ่งมีชีวิตตัวแรกอย่างเช่นผักเนี่ยเป็นต้นค่ะ คนที่ปลูกแล้วเนี่ยเขาก็ไปแปรรูปนะคะ ไปแปรรูปเป็น น้ำผักน้ำผักขายให้กับกลุ่มลูกค้าเลยค่ะ กลุ่มลูกค้าที่
อ่าก็
ดูแลสุขภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าเกษตรกรที่ทำอาชีพเกษตรอย่างมีองค์ความรู้ มีการพัฒนาต่อยอด และเป็นทีมที่น่าสนใจนะคะ ทีมความฝันดรีม แล้วก็ทำงานร่วมกับ ไอริน สภาองค์กรชุมชนนะคะ จังหวัดสงขลา พอช ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้า แล้วก็สถาบันเรียนรู้ผู้ปวงชน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยชีวิตนะคะ แต่ท่านอยากเห็นผักก็มาได้นะคะที่บริเวณร้านเต้าหู้ถนนสามสิบเมตรใกล้ๆในเมืองนี้เองนะคะ
ได้
เดี๋ยวเราจะทานกันให้อร่อยเลยนะคะมาล่าทั้งปิ้งย่างแล้วก็มีหม้อไฟพร้อมกับผัก สดๆจากที่ปลูกนี้เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ